นี่เป็นกะเพราป่านะฮะให้ทายจานนี้เท่าไหร่กะเพราหน่อไม้ใส่ไข่ดาว
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่สิบบาท จานละสี่สิบบาทเท่านั้นถูกมาก
โอ้ให้บึ้มให้ดูพริกนี่คุณสั่งว่าเผ็ดพิเศษ
สับเผ็ดพิเศษครับ เผ็ดไปตามตามใจฉันเลยมา อืมลุยฮะ โอ้โห หอมมาก กลิ่นกะเพราป่าหอมเตะจมูกมากครับรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องมาก สุดจริงที่สำคัญจานเนี้ยสี่สิบบาทโคตรถูกอีกหนึ่งร้านที่ต้องกินเลยนะฮะถ้ามาโคราชคือร้านป้าลำดวนครับเขาบอกว่าร้านนี้กะเพราเทพมากเทพที่สุดสุดๆจริงๆนี่ฮะเมนูของทางร้าน
รวมไข่แล้ว
หน่อไม้ดองเขาบอกว่าพีคมากจากเค กะเพราเนื้อครับแล้วดูพริกกับเนื้อปริมาณเท่าเท่าเท่าเทียมกันเลยกะเพราเนื้อหน่อไม้ ใส่กะเพราป่าเรียบร้อยนะฮะกะเพราเนื้อโคตรเผ็ดคั่วแห้งๆ โอ้โห ง่ายๆนะแต่อร่อยแน่นอน สุดยอด
คู่บ้านคู่เมืองชาวไทยอย่างเรานะจ๊ะ
ใช่ฮะ
กระเพราจ้ะ
นี่เป็นกะเพราป่านะฮะให้ทายจานนี้เท่าไหร่กะเพราหน่อไม้ใส่ไข่ดาว
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่สิบบาท จานละสี่สิบบาทเท่านั้นถูกมาก
โอ้ให้บึ้มมาก
เป็นกะเพราป่านะครับมีความหอมมากมีตอนยินดูผัดนี่แบบแทบจามอ่ะอันนี้ฮะ ไข่ดาวแบบนี้ฮะสั่งเขาโคตรเผ็ดแล้วนะครับแต่เราแซ่บกว่านั้น คำแรกนะครับมา
เอานี้ไม่พอดีคำ
ไม่เป็นไรครับแบบนี้ก็ได้ลุยฮะ
แค่ไข่แดงกับพริกก็อร่อยแล้ว
ฟินมาก อืม นี่เอาเนื้อ
เดี๋ยวให้ดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะให้ดูพริกนี่คุณสั่งว่าเผ็ดพิเศษ
สับเผ็ดพิเศษครับ เผ็ดไปตามตามใจฉันเลยมา อืมลุยฮะ โอ้โห หอมมาก กลิ่นกะเพราป่าหอมเตะจมูกมากครับรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องมาก สุดจริงที่สำคัญจานเนี้ยสี่สิบบาทโคตรถูก
รวมไข่แล้วด้วยนะ
รวมไข่ด้วยฮะถูกมาก ลุยครับ อืม อร่อยมาก
ราคาดีงามสองจานนี้มันสั่งยังไงคะอ๋อหมูกับเนื้อ
อืม หมูกับเนื้อครับ
ของวดีเป็น
เป็นไก่ฮะ
ไก่จ้ะ
อืม
ทำไมนะคะป้า
กะเพราทำไมนะป้านี่กะเพราป่าแท้ๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่มันเกิดธรรมชาติค่ะ
เก็บจากป่า
เขาเก็บมาจากป่าต้น
รสชาติไม่เหมือนกะเพราบ้านแน่นอนนะฮะไม่เหมือนกะเพราแดงที่ปลูกด้วย
แล้วมันเป็น ค่ะไม่เหมือนค่ะเพราะว่าปลูกมันจะได้รสชาติหนึ่งแล้วอันนี้เกิดธรรมชาติมันจะอีกรสชาติหนึ่ง
พอเมื่อกี้ตอนที่ผัดมากลิ่นเตะจมูกตกใจอ่ะแทบจามอ่ะมัน
มันกลิ่นมันจะถึงกว่ากะเพราที่เขาปลูกเป็น
damage รุนแรงมาก ใช่
กะเพราธรรมชาติมันจะ
ใช่
หอมมาก
จานหนึ่งนะครับรวมไข่ดาวสี่สิบบาทกะเพราเนื้อกะเพราหมูใส่ไข่ดาวสี่สิบบาทกรุงเทพไม่มีทางได้กินครับ
ไม่มีหรอกในโคราชก็มีร้านเดียวค่ะ
ไม่มีทางในโคราชมีร้านเดียว
อ่า
ถ้ามาโคราชนะฮะแนะนำร้านนี้เลยครับร้านลำดวนนะฮะกะเพราลำดวนเด็ดมากครับสุดยอด
มีร้านเดียวในโคราชที่ขายถูกร้านหนึ่งเขาจะขายสี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วเขาจะขายแยกแบบว่าเนื้อต่างหากหมูต่างหากแต่เราจะขายราคาเดียวกัน
จริงฮะ ลุยครับ อืม รวมเลย
รวมราคารวมราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
เผ็ดร้อนดีมากค่ะ
มาจากเลยโคตรเผ็ด รอลำดวนนะครับสุดยอดครับเจ็บจริงมาตำได้ไม่ผิดหวังฮะการันตีฟินมาก